อีกครั้งหนึ่งกับคำว่า Achilles นะคะ Achilles นะคะ ออกเสียง Achilles ยาวๆนะคะ Achilles หมายถึงนักรบที่ยิ่งใหญ่ในสมัยตำนานเล่าขานมานานมากแล้ว หรือเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน สังเกตสัญลักษณ์คือจะมีธนูปักอยู่ที่ข้อเท้านั่นเองนะคะ แต่ Achilles ยังมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจเลยในร่างกายเรานั่นเอง ก็คือคำว่า Achilles tendon นั่นเองนะคะ ซึ่งหมายถึงเอ็นร้อยหวายนั่นเอง และยังมีคำศัพท์เกี่ยวกับ Achilles อีกอย่างหนึ่งในเชิงของการทำงาน การธุรกิจหรือว่าการตลาดนะคะ คือคำว่า Achilles heel นะคะ ส้นเท้าของ Achilles คืออะไรหมายถึงอะไร มันก็หมายถึง weakness นั่นเองนะคะ ก็คือความอ่อนแอหรือจุดอ่อนของแผนงาน จุดอ่อนขององค์กรเรา จุดอ่อนของเราคืออะไรก็เวลาเขาทับศัพท์ก็ใช้คำว่า Achilles heel ได้นะคะ คือข้อเท้าของ Achilles ถ้าไปอ่านเรื่องเล่าก็จะทราบว่าจุดอ่อนของ Achilles ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าขานต่างๆนานาว่าได้ไปแบบว่าลงบ่อน้ำพิเศษอะไรอย่างนี้ปุ๊บแต่ส่วนของข้อเท้าเป็นส่วนที่ธรรมดาที่สุดก็เลยเป็นจุดอ่อนของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นในเชิงการตลาดและธุรกิจ ก็เลยเอาคำว่า Achilles heel มาใช้เป็นความหมายของเกี่ยวกับคำว่า weakness หรือจุดอ่อนนั่นเองค่ะ คำต่อมาคำว่า eclipse นะคะ eclipse เนี่ยหมายถึงคราด คราดไม่ใช่คราดที่แบบว่าไว้ขูดกับพื้นหญ้าอย่างนี้ คราดคือสุริยคราสอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องเติมคำว่า solar เข้าไปข้างหน้าด้วยเป็น solar eclipse หรือ lunar eclipse นะคะ ถ้า solar eclipse ก็หมายถึงสุริยุปราคานั่นเองนะคะ ถ้าเป็น lunar eclipse ก็หมายถึงจันทรุปราคานั่นเองหรืออีกความหมายหนึ่งลืมบอกไปคือหมายถึงการสูญเสียอำนาจหรือความสำคัญได้เหมือนกันสำหรับคำว่า eclipse คำนี้นะคะ